ตอนที่น้องขโมยรถรถเครื่องนะน้องทำยังไงวันนั้น เล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เหตุการณ์ก็คือวันนั้นผมจะขับกลับบ้านแล้ว จะขับกลับบ้านแล้วถึงทีนี้ เออก็ เหตุการณ์ในวันนั้นของผมมันคือมัน กลับไปกลับบ้านแล้วทีนี้ไฟมันโดนตัดแล้วทีนี้ไม่มีตังค์ไงครับ
อืม
ถึงถึงทีนี้ผมก็เลยแบบ คิดแบบหาทางไงถึงทีนี้ไม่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 รู้จะหาทางไงจะ จังหวะกลับขับรถกลับบ้านก็เลยผมหันไปเห็นแบบมีผู้ชายสองคนอยู่ฝั่งตรงข้ามรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืม เขา
แต่ว่าแต่ว่า ไม่ไม่ทราบว่าเขาเป็นยังจะทำยังใช่
เขา เขาจอดจอดเสียบกุญแจไว้ไหม
ใช่แล้วทีนี้ผมก็หาเห็นมอเตอร์ไซค์มันเสียบกุญแจอยู่
อ๋อ อ๋อเราไปเห็นว่าเขาเสียบกุญแจอยู่
ใช่ใช่
อ๋อจากนั้นก็เลยเราก็เลยวนรถไปจอด
ผมก็วนรถไปจอดที่แถวแถวฟิตไอฟิตเนสครับ
อืม ครับ ก็เข้าไป
แล้วก็ผมก็ไป
ลักลักรถ
เอารถเข้ามา
โอเค แล้วรถรถจักรยานอ่ะเป็นไงรถจักรยาน
รถจักรยานนั้น
อ่าอ่านแล้ว
คือรถจักรยานคันเก่าของผมมันขับไม่ได้ครับ
เรื่องอะไร เรื่อง
อ๋อรถจักรเรามีรถจักรยานด้วย
มีคัน
อ๋อแล้วก็รถจักรยานเราเสียขับไม่ได้อ๋อเราเลย
ใช่ใช่ครับ
เอาเอาเลย
ไป
ไปเอาใช่ผมไปเดินเดินไปถึงนี้ไปเห็นที่ใต้ของข้างล่างไงมันมีจักรยานอยู่ผมจะดูว่ามันล็อกล้อไหมผมก็เลยไม่ล็อกผมก็เลย
ขโมย
หยิบออกมาครับผม
อืมเราก็เลยหยิบรถเอารถจักรยานเขาออกมา
ใช่ครับ
อืม คือทั้งสองคันนี้คือเราเราก่อเหตุคนเดียวเลย ไม่มีคนร่วมเนาะ
ไม่มีครับแล้วก็ไม่เคยก่อด้วยครับเคยก่อครั้งนี้ครับ
อ๋อ คือก่อนก่อนหน้านี้คือไม่เคยก่อเหตุเลย
ไม่เคยครับ
อ๋อก็คือเราเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรเหมือนกันที่ก่อเหตุ
ใช่ครับ
อ่าโอเคเราอยากจะฝากอะไรถึงอ่าเจ้าของรถเจ้าของ
ก็ฝากขอโทษเจ้าของเจ้าทุกข์ด้วยครับ
ฝากขอโทษเจ้าทุกข์
ที่ทำครับ
อืมแล้วเราอยากจะฝากเตือนอะไรไหมกับคนอื่นกับใคร
ก็เตือนพวก เอ่อใครที่คิดจะแบบ
ก้มหัวก้ม
มีความคิดแบบนี้ก็คือให้ล้มเลิกครับ
ก้ม
เพราะว่ามันไม่ดีต่อ
ก้มตลอด
จุดจบมันก็เป็นแบบนี้ครับ
แล้วเราได้ติดตามคลิปพวกพี่ทุกคลิปเลย เราได้ดูได้ดู
ดูดู
ดูทุกคลิปเนาะ อ๋อแล้วเป็นไงตอนนั้น ครับก็อยากจะฝากเตือนเหมือนกับเกือบทุกคลิปนะครับที่เคย มีครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหน ก็ตามนะก็อย่าลืมครับก็คือถ้าเราเสียบกุญแจทิ้งไว้เนี่ยนะ มันเหมือนไปเพิ่มโอกาสให้คนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุลักทรัพย์รถเราได้ง่ายขึ้น แล้วการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะตามกลับมันก็ยากนะไม่ใช่ว่าโชคดีไป
คือตอนนี้เราหลักมาใช่ไหม
ทุกคลิปเอ้ยทุกทุก
จำจำจำเมื่อกี้ได้ไหมวันไหนหลักมันไหม
ทุกทุกครั้งนะ ก็
ที่ไหน
มัน มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความ
หลักเดียวใช่ไหม
แล้วหลักหลังห้องปัก
พยายามหลายเรื่องนะในการตามกลับ อยากจะฝากว่ามันหายง่ายแล้วก็ตามกลับยากไม่ใช่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กลับตลอดนะครับ
ทีนี้เราเทียบเราขโมยมาใช่ไหม ถึงมีเสื้อมี ก้องกลางคือเสื้อที่ว่าเราใช้ไปก่อเหตุหลักทรัพย์ปัจจุบันอยู่ไหนเสื้ออยู่ไหน
นะก็คืออยากให้เข้าใจเจ้าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะแล้วก็อยากให้ประชาชนระมัดระวังสักนิดนึงนะไม่
เสื้อสีแดงนะ
ไม่เสียบกุญแจทิ้งไว้จะไปไหนไกลๆก็ล็อกล็อกล้อให้ดีนะล็อกล้อล็อกคอล็อกโซ่ให้ดี
ตามภาพ เสื้อเสื้อ
จอดทิ้งไว้ในสถานที่ที่เราไป อ่าไปเที่ยวต่างจังหวัดจอดทิ้งไว้หน้าสถานีรถไฟหรือสถานีขนส่งเนี่ยก็ควรจะจอด
กลางกลางสักนิด
ล็อกล้อล็อกโซ่อะไรดี
กลางกลางกิ้งกลางกิ้งพึ่งไป
ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าหาดใหญ่มันมากหน้าหลายตาหลายผู้คน ไม่ทราบว่าใครจะเป็นโจรได้บ้างนะ การที่เรา ไม่ป้องกันตัวเองดีที่สุดไม่ไม่เพิ่ม โอกาสเสี่ยงในการเหมือนอย่างเช่นเราเสียบกุญแจทิ้งไว้อะไรเงี้ยไม่เพิ่มโอกาสเสี่ยงให้โจรก่อเหตุมากขึ้นครับ ประมาณนี้
แล้วที่ไม่เคลียร์นะตีเราเคลียร์ตีตีลองไปก่อเหตุนั่น
เดี๋ยวนี้ไหมนี่
เคลียร์เคลียร์
กูนี่ยังไงนี่
ไปหยิบเคลียร์ต่อยปีก็ที่ไปหยิบเคลียร์ปีก็
นะ
ครับ
ถูกไหมถูกเหมือนพี่ไปบุกไปบ้านเราอ่ะ
ใช่ถูก
เออไม่ว่ากันนะประมาทเลิศๆเลยไม่ควรไปเอา ออกจากคุกเนี่ยกลับตัวกลับใจนะ ทำหากินมือไม้มือหารถรถกินถึงจะรถหลายปีพี่ซื้อมาทั้งทั้งแรงถูกไหมเครื่องมือทำหากิน ไม่มีใครมาให้พี่ เองเอาไปฉกไปแล้วเองก็ลอยนวลแล้วดูพี่ๆเขาแม่งเหนื่อย ทั้งวันทั้งคืนนะเว้ยลงพื้นที่ไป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 แต่คุกเอง นะไม่ใช่ครับครับแน่เอาออกไปแล้วเอาอีกแล้ว
ผมไม่ไม่เคยมีนิสัยแบบนี้เลย
อ่าต้องทำแล้วเข้าใจเรื่องสำนึกผิดจริงนะโอเคคนเราให้โอกาสไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งหน้าเห็นเอาไม่ว่ากันอยากได้หรืออะไรเงี้ย แต่เองดียังไม่เอายังไม่ทำแหลกที่อู่
มันไม่ไม่ใช่พวกความแบบได้ครับมันใช่ครับ
ไม่แล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะถามนิดเดียว
คือ
ทำไมถึงขี่ไปหน้าตาเฉย
คือตอนวันนั้นอ่ะคือเดี๋ยวหาว่าผมแต่งเรื่องวันนั้น
น่าเราพูดไปไม่เป็นไร
คือบ้านผมอ่ะวันนั้นอ่ะผมทำงานเลิกงานเสร็จผมลืมกุญแจบ้านไหมครับแล้วเข้าบ้านไม่ได้มันต้องปีน
อืม
อยู่ตรงนั้นไงพี่ ที่ตรงบ้านเฮียชอบ แก้วทอง
สิบกว่าปีนะเว้ยอยู่ตรงนั้นอ่ะบอกตรงไม่เคยมีเรื่องอะไรนะ
ใช่ครับ ผม
อ่าเขาอยู่กันแบบสงบสุขเนี่ยเองเคสแรกเลยทำให้ชาวบ้านหวาดผวาหมดแล้ว
ผมผิดเอง
เนี่ยรื้อระบบกล้องติดกันหมดทั่วซอยแล้วนี่ นะเองสำนึกก็ก็กลับตัวกลับใจ
ผมผม
นะเองให้พี่ๆก็เหนื่อยทุกคนแต่เอาเลย อย่าทำนิสัยนี่แล้วกันนะโอเคโหเสียแล้วกัน โอเคไหมอ่า โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับผม
แล้วพี่ติดต่อไปนะ
เริ่มเริ่มยังไม่หนึ่ง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเซ็นเอกสารนะพวกพี่ก็พิมพ์เสร็จแล้วนะพี่พี่เขาก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ทวนก็เลยแก้นานหน่อยนะแต่ให้พี่ก็ตรวจสอบความละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่า เบื้องต้นก็พี่ก็พิมพ์เสร็จแล้วแหละนะ ก็จากที่พี่รับทรัพย์รถจักรยานยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับส่วน ไม่ต้องกังวลนะว่าพี่ก็จะลงชื่ออะไรเราไหมแล้วเราก็ปิดหน้าปิดตาปิดทุกอย่างมันก็ ไม่ค่อยไม่ไม่มีใครรู้หรอกนะยกเว้นไอ้อยากให้เรา ได้หลุมไปไปที่รถสักลูกไป
ไปที่รถนะ รถเหตุอ่ารถคันที่ก่อเหตุ
ไอ้ไปรถรถรถที่ใช้ไปก่อเหตุคือคันนี้
ครับ
รถที่อันนี้รถที่ก่อเหตุ
ฟีโน่ใช่ไหมครับ
รถที่ขโมยคือรถเนี่ย
สกูปปี้กับรถเวฟใช่ไหมครับเอ้ยรถจักรยาน
ไอ้